สวัสดีครับผมวันนี้อยู่กับ Chonlatee DIY นะครับ คลิปนี้จะมาแปลงตัว UPS สำรองไฟคอมนะครับ เอามาใช้เป็นอินเวอร์เตอร์สำหรับงานโซลาร์เซลล์นะครับ ก็ใช้กับแบตเตอรี่ 12 โวลต์นะ ตัวนี้มันก็เป็นรุ่นบู800 นะครับ สเปคมันใช้งานได้ 400 วัตต์นะครับ สูงสุด ซึ่งตัวนี้มันก็ไม่ต้องทำอะไรมากนะครับ เพราะว่ามันก็เป็นอินเวอร์เตอร์อยู่แล้วนั่นแหละ นะฮะใช้แบต 12 โวลต์ แต่ว่า ผมจะเอามาใช้กับแบตใหญ่นะครับ แบต 200 แอมป์นะครับ ภายในก็จะ ประมาณนี้นะครับ ก็จะมีช่องใส่แบตนะครับ ของเดิมแบตจะอยู่ตรงนั้นแหละนะฮะ แล้วก็ ตอนนี้ผมได้ทำการ ต่อสายแบตนะครับ ต่อสายแบตออกมานะครับ ก็จะมีแค่บวกกับลบแค่นั้นเลยนะครับ แค่บวกกับลบจ้ำแบตเข้าไปก็ติดแล้ว ผมก็ได้เอาขั้วแบตนะครับไว้ด้านนอกนะครับ เพื่อจะได้ง่ายต่อการเสียบแบตนะครับ ก็ใช้ขั้วลำโพงนะครับต่อเลย ตัวนี้ก็จะกินไฟอยู่ใช้ไฟอยู่สัก 20 กว่าแอมป์นะครับ ก็ขั้วลำโพงก็ทนไหวอยู่นะครับ ก็ใช้สักอยู่200 150 200 วัตต์นะครับ ไม่เกินสเปค ส่วนด้านหลังนะครับ ก็จะมีเป็นปลั๊กไฟขาออกนะครับ สีดำก็จะเป็นปลั๊กไฟจากอินเวอร์เตอร์นะครับ ไฟแบตนะ ส่วนอันตัวสีขาวก็จะเป็นไฟบ้านปกตินะครับ กรณีเสียบปลั๊กไฟใช้นะครับ ที่ไม่เกี่ยวกับไฟแบต แต่เราก็จะใช้สีดำอย่างเดียวนะครับ พอใช้กับไฟแบตนะครับ แล้วก็สเปคตัวนี้นะครับ มันก็ใช้งานได้ 400 วัตต์นะครับ สูงสุดต่อเนื่อง 400 วัตต์ ก็แนะนำให้ใช้สักครึ่งหนึ่งหรือเกินครึ่งนิดหน่อยนะครับ สัก 200 วัตต์กำลังดีนะครับ เหมาะกับโหลดหลอดไฟหรือพวกคอมพิวเตอร์ที่ชาร์จโทรศัพท์ประมาณนี้ อย่างที่บอกตัวนี้มันก็ไม่ได้ทำอะไรมากนะครับ ก็แค่แปลงขั้วแบตนะครับ แล้วก็อีกที่หนึ่งนะครับ มันจะมีลำโพงตัวปี๊ดๆเป็น buzzer อย่างนี้นะครับ เอาไว้เตือนนะครับ เพราะว่ามันเป็น UPS คอมนะครับ ถ้าไฟดับมันจะร้องเตือนตลอด ทีนี้เรา จะมาใช้กับไฟแบตนะ เราก็ต้องแกะมันออกนะครับ แล้วก็ผมก็ต่อสายไฟแทนนะครับต่อหลอดไฟ แทน buzzer นะครับ ให้ไฟมันกระพริบอยู่ข้างหน้านะครับ ใส่หลอดไฟสีแดงข้างหน้า ถ้าใช้งานอยู่นะครับ มันจะกระพริบนานๆทีหนึ่ง แล้วก็ถ้าแบตหมดจะกระพริบทีๆนะครับ แล้วผมก็ จะลองต่อให้ดูนะครับ ตัวนี้เป็น แบตเตอรี่ลิเธียมนะครับ 12 โวลต์ ก็ตอนนี้ว่าไฟออกอยู่ 13 นะครับ จริงๆก็ใช้แบตชนิดไหนก็ได้นะครับ ที่มัน โวลต์อยู่ 12 โวลต์นะครับ ใช้ได้หมดนะครับ 11 ถึง 13 โวลต์เนี่ยใช้ได้หมด ก็ต่อบวกเข้าบวกลบเข้าลบก็ใช้งานได้เลยนะครับ ถ้าเป็นแบตเตอรี่เล็กแบบนี้นะครับก็ใช้งานได้ไม่ค่อยนานเท่าไหร่นะครับ ถ้าเป็นแบตใหญ่หรือแบตรถยนต์นะครับ ก็อยู่ได้นานแน่นอนนะครับ ครับ ตอนนี้ก็ติดแล้วนะครับ พร้อมใช้งานนะครับ เอาโหลดมาเสียบก็ติดแล้ว ตอนนี้ลองด้วยหลอด 100 วัตต์เป็นหลอดไส้นะครับ ก็ กับแบตเตอรี่ประมาณ 6 แอมป์นี้นะครับ จะอยู่ได้ประมาณสักไม่เกินครึ่งชั่วโมงก็จะหมดนะครับ เพราะว่าใช้ไฟค่อนข้างเยอะนะครับ 100 วัตต์กับแบตลูกประมาณนี้ ก็กินกระแสอยู่ประมาณ 10 แอมป์นะครับ กินกระแสอยู่ประมาณ 10 แอมป์ก็กินไป100กว่าวัตต์นะครับ ประมาณ 130 วัตต์นะครับ ตัวหลอด 100 วัตต์แต่ก็จะไปสูญเสียในอินเวอร์เตอร์นะครับ มีสูญเสียในอินเวอร์เตอร์อีก ตอนนี้ก็เหลือไฟก็ตกลงมาจาก 13 เหลือ 12 นะครับ 11.9 นะ ก็ประมาณนี้นะครับ ไฟกินอยู่ประมาณ100 120 วัตต์ รวมสูญเสียแล้ว ตัวหลอด 100 วัตต์ กินอยู่ในอินเวอร์เตอร์ประมาณ 20 วัตต์ ประมาณนี้คร่าวๆนะครับ ครับ ก็ใช้งานได้ดีปกตินะครับ พวกนี้ ใช้งานได้ 100% นะครับ แล้วก็อันนี้ไฟกระพริบนะครับ ไฟกระพริบที่ผมบอกต่อแทน buzzer ถ้าไม่ต่อหลอดไฟแบบนี้ มันก็จะดังปี๊ดๆนะครับ แล้วก็ ตัวนี้นะครับ มันก็ไม่ได้ทำอะไรมากอย่างที่บอก มันก็เป็นใช้ไฟแบตอยู่แล้วนะครับ ก็แค่แปลงขั้วต่อแบตเตอรี่นะครับ แล้วก็ ต่อจากสัญญาณเสียงให้มาเป็นไฟกระพริบซะนะครับ ก็จะได้ไม่รำคาญเสียงปี๊ดๆแค่นั้นเองนะครับ โอเค ก็เอาไปใช้งานกันได้ครับ พวกอินเวอร์เตอร์พวกนี้ผมก็ซื้อมาถูกๆนะ ซื้อมาตัวละ 200 กว่าบาทนะจำไม่ผิดนะครับ ก็เอามาใช้กับระบบแบตเตอรี่ 12 โวลต์ ใช้กับโซลาร์เซลล์นะครับ 12 โวลต์ 200 แอมป์ หลังจากที่ผมทดลองนะครับ ผมไม่ได้มีตัวเดียวนะครับ ผมเอาตัวนี้มาหยิบให้ดูเฉยๆนะครับ ว่า ทำงานทำอะไรกับมันบ้างนะครับ ผมมีอีกตัวหนึ่งที่ใช้งานอยู่แล้วประมาณเดือนกว่าๆนะครับ ก็เปิดคอมได้ทั้งคืนนะครับ ตั้งแต่ประมาณ 6 โมงเย็นถึงประมาณตี 4นะครับ ก็แบตยังไม่หมดนะครับ นี่ตัวนี้เลย ตัวนี้ที่ผมใช้อยู่นะครับ อันนี้ทำไว้ก่อนแล้วนะครับ ใช้อยู่นานแล้ว แล้วก็ผมก็ใส่พัดลมด้วยนะ เอาพัดลมไว้ข้างๆตัวหนึ่งนะครับ จะได้ระบายความร้อน เพราะว่ามันใช้งานต่อเนื่องนะครับ ใช้งานต่อเนื่องหลายชั่วโมงนะครับ ไม่เหมือนพวกที่ปกติที่ไฟดับมันก็จะดับแป๊บๆนะครับ นี่ผมใช้ต่อเนื่องยาวเลย แล้วก็ใช้สายแบตเบอร์ 6 นะครับ กับแบตเตอรี่ลิเธียมฟอสเฟตนะครับ 200 แอมป์ ประมาณนี้เลย ก็มี BMS มี balance คุมอยู่นะครับ เป็นแบตเตอรี่ 200 แอมป์ ประมาณนี้นะ อันนี้ก็วางไว้เฉยๆนะครับ วางไว้เฉยๆ แล้วก็เอา สายรัดกับ ตัวแบตให้ติดกันไว้ 4 ก้อนนะครับ ยังไม่ได้ทำที่วางจริงจังเลย อันนี้ก็จะเป็นตัวชาร์จ charger MPPT นะครับ ก็จะช่วยให้ชาร์จแบตได้กระแสสูงขึ้นมากๆนะครับ ถ้า เปรียบเทียบกับ พวก PWM นะครับ อันนี้สูงประสิทธิภาพสูงกว่าเยอะ อันนี้ผมจะหนีบกระแสนะครับ ตอนนี้ที่ใช้อยู่ ก็คอมพิวเตอร์ run ไว้เปล่าๆนะครับ ก็ประมาณนี้ 10 แอมป์นะครับ 10 แอมป์ถึง 12 บางทีนะครับ อันนี้ก็ตกมา 8 9 บ้างนะครับ ก็จะเป็นไปตามโหลดนะครับ นี่คอมก็เปิดเล่น YouTube อยู่นะฮะ ก็กินไฟประมาณนี้นะครับ ก็100 กว่าวัตต์ใช้งานอยู่100 กว่าวัตต์นะครับ คอมพิวเตอร์ 1 เครื่องก็หลอดไฟ 2 หลอด แล้วก็ตัวเล็กนี่นะครับอีกตัวนี้ที่ผมใช้แบต ชุดเล็กนะครับ ชุดเล็กนี่ก็จะเป็นแบต 6 แอมป์นะครับ ถ้าแบตแบบนี้ก็แนะนำใช้โหลดประมาณสัก 50 วัตต์ 60 วัตต์ ก็จะอยู่ได้ประมาณ 1 ชั่วโมงนะครับ แบตก็จะหมด ส่วนถ้าเอามาเสียบคอมผมที่ใช้อยู่100 กว่าวัตต์นี้นะครับ ก็จะอยู่ได้ประมาณครึ่งชั่วโมงก็จะแบตหมดนะครับ โอเคครับ ใครมี UPS เก่าๆแบตเสื่อมนะครับ ก็เอามารื้อแบบนี้ได้นะครับรื้อใส่แบตใหม่แบบนี้ใช้งานได้ต่อนะครับ ก็ใครสนใจก็ทำตามกันได้นะครับ อีกนิดนึงครับ ตัวนี้ผมจะมาให้ดูกระแส ลอยนะครับ แบบกระแสเลี้ยงเครื่องนะ ก็ประมาณ 10 วัตต์นะครับ 0.8 แอมป์ประมาณ 10 วัตต์นะฮะ แบบไม่ต่อโหลดอะไรเลย ก็เครื่องก็จะกินไฟอยู่ประมาณ 10 วัตต์นะครับ มาดูกันที่ระบบโซลาร์เซลล์กันบ้างนะครับ ตอนนี้ผมใช้แผงเป็นแผงมือ2นะครับ 295 วัตต์นะครับ 2 แผง ใช้อยู่ที่บ้านอีก 2 แผงอยู่ในสวนนะครับ แล้วก็ 2 แผงเนี้ยที่ชาร์จแบตก็เป็นแบตลิเธียม 200 แอมป์อย่างที่บอกนะครับ อย่างที่ก็ใช้งานกับคอมพิวเตอร์กับหลอดไฟ 2 หลอดนะครับ เปิดจากประมาณ 6 โมงเย็นถึงประมาณตี 4นะครับ ก็ใช้ได้แบตยังไม่หมดนะครับ จาก แบตเต็มนะครับ ตกมาเหลือ 12.8 นะครับ ก็ถือว่าผ่านนะครับสำหรับชุดที่ผมใช้ เพราะโหลดไม่เยอะด้วย โหลดก็นิดหน่อยนะครับ ใครจะเอาชุดประมาณนี้ไปใช้กับพวกบ้านในสวน บ้านในสวน บ้านในไร่นะครับ ก็ใช้ได้ พัดลมสักตัวหนึ่งนะครับ หลอดไฟ 2 หลอด 3 หลอด ก็นอนนาได้แล้วนะครับ ชุดนอนนาได้เลย อย่างชุดของผมนะ ของใหม่มือหนึ่งก็มีแค่ชุดแบตเตอรี่ แล้วก็ชุด charger นะครับ ชุด MPPT charger แค่นั้นเลยนะครับ แผงโซลาร์เซลล์ก็เป็นมือสอง แล้วก็อินเวอร์เตอร์ก็มือสองก็คือ UPS ตามในคลิปนั่นแหละนะครับ ของมือสอง ก็จะประหยัดไปได้เยอะนะครับ ประหยัดไปมากๆเลยนะครับ ส่วนการเลือกนะครับ การเลือกพวกอินเวอร์เตอร์นะครับ ก็ อาจจะต้องดูสเปคนิดนึงนะครับ ว่าเครื่องนี้เป็น Pure Sine Wave หรือว่าเป็น Modify Sine Wave นะครับ ถ้าเป็น Modify Sine Wave นะครับ ก็จะใช้กับพวกโหลดมอเตอร์ไม่ดีนะครับ หมุนนะ พัดลมหมุนนะครับ แต่ว่าพัดลมอาจจะพังเร็วขึ้นนะครับ มีเสียงค้างอืดๆอยู่ในพัดลมนะครับ ถ้าเป็น Pure Sine Wave เลยนะครับ มันก็จะเหมือนไฟบ้านเป๊ะๆนะครับ ก็จะใช้งานได้ดีกว่านะครับ ใช้งานได้เหมือนไฟบ้านเลย แต่ก็จะราคาสูงนิดนึงนะครับ ถ้าเป็นอินเวอร์เตอร์ Pure Sine Wave นะครับ โอเค ใครชอบคลิป DIY แบบนี้นะครับ ก็กดติดตามช่องกันไว้นะครับ กดไลค์คลิป กดติดตามช่องไว้นะครับ เดี๋ยวมีคลิปอะไรใหม่ๆมาลงเรื่อยๆนะครับ ก็ติดตามกันไว้ก่อนนะครับ คลิปนี้ก็ไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ